เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า เชียงใหม่ลำพูนพะเยา เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ในยามเช้าเช้า ฟังข่าวรู้ทันก่อนแน่นอน ข่าวด่วนสดเด็ดร้อน ได้ฟังก่อนในเล่าข่าวเช้านี้
โตโยต้าเชียงใหม่เราให้บริการด้านการขายรถยนต์ใหม่ พร้อมทั้งศูนย์บริการมาตรฐาน ศูนย์ซ่อมตัวถังและสีแบบครบวงจรและได้มาตรฐาน พวกเราพร้อมที่จะมอบความประทับใจที่เหนือระดับทุกการให้บริการแก่ลูกค้าทุกๆท่าน ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นโตโยต้าเชียงใหม่ทั้ง หก สาขา สำนักงานใหญ่มหิดล สาขาสี่แยกไฮเวย์ สาขาสปตอง สาขาจอมทอง สาขาฝาง และสาขาลำพูน โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า
เชียงใหม่นิวส์ติดตามทุกความเคลื่อนไหว ข่าวสดใหม่ทุกวัน เชียงใหม่นิวส์เว็บข่าวอันดับหนึ่งในภาคเหนือ ดับเบิลยู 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 ดอท เชียงใหม่นิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Line Twitter Instagram YouTube ได้ที่ แอท เชียงใหม่นิวส์
ขอเชิญทุกท่านพบกับการแข่งขันฟุตบอลดาราการกุศลเพื่อสมทบทุนกิจการโรงพยาบาลสันกำแพงวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป ณ โรงเรียนวัดร้องวัวแดงศรีจันทร์วิทยาคาร ตำบลร้องวัวแดง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่พบกับการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างทีมล้านนาวาไรตี้ เอฟ ซี ร่วมดารานำทีมโดย ออฟชนะพลสัตยาพระเอกสุดหล่อจากช่องเจ็ดสีน้ำระพีพัฒน์เอกพันกุลพระเอกสุดหล่อมาดเข้มบิ๊กกฤษดาสุภาพพร้อมพระเอกหน้าหวานจากช่องเจ็ดสีปะทะทีม วี ไอ พี สันกำแพงความสนุกแค่นี้ยังไม่เพียงพอคุณจะได้สัมผัสบรรยากาศการแข่งขันที่สนุกสุดมันอยู่ใกล้ชิดกับเหล่าซุปตาติดขอบสนามพร้อมกิจกรรมถ่ายรูปกับดาราคนโปรดหลังเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเตรียมตัวให้พร้อมรับความสนุกกับคอนเสิร์ตช้างกรีนปาร์ตี้คอนเสิร์ตกับวงเดอะเพอเต็มวงจัดที่สนามกีฬากลางร้องวัวแดงเงินทุกบาทที่ท่านทำบุญเราจะนำไปสมทบทุนกิจการโรงพยาบาลสันกำแพงบุญครั้งนี้ยิ่งใหญ่นักยิ่งให้ยิ่งได้แล้วเรามาเจอกันนะครับ
เจ๊เคเล่าหูเต้าตันสื่อโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้าเจียงใหม่วันนี้เสนอตอนยาที่ควรระงับการใช้เป็นพิเศษ ยาน้ำยาเม็ดยาผงยากินยาตาซาปะหยกยาตีผู้สูงอายุอย่างเฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้จะดีกว่าก็ถ้าลูกหลานตานเต้าจ้วยพ่อก้อยเฮือเขียนจื่อยาตัวบะเละบะเล่นแล้วก็วิธีการกินยาฮือใหญ่ขึ้นติดหน้าซองยาให้เรียบร้อยผู้สูงอายุอ่านง่ายช่วยเตือนเมื่อตึงเวลากินยาช่วยสังเกตอาการข้างเคียงจากการใช้ยาบ่ซื้อวิตามินสมุนไพรผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้ผู้สูงอายุกินโดยบ่ปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรที่สำคัญบ่เอายาของลูกหลานให้ผู้สูงอายุกินเนอ ยาใจให้เกิดประโยชน์ก็มีคุณอนันต์ใจผิดวัตถุประสงค์ก็มีโทษมหันต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุจะต้องใส่ใจเรื่องนี้ฮือนักๆเจ้า สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่และชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้าเจียงใหม่
เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ทั้งข่าวสารและโฆษณาเช็คให้ชัวร์ก่อนนะก่อนใช้ก่อนแชร์บ้านเราทุกวันนี้หลายช่องทางนั้นมีรับข่าวสาร โซเชียลวิทยุทีวีรับรู้ต้องมีวิจารณญาณคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้ารับข่าวสารมาต้องรู้เท่าทันข่าวจริงหรือข่าวหลอกต้องดูให้ออกก่อนแชร์ทุกครั้ง เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ทั้งข่าวสารและโฆษณาเช็คให้ชัวร์ก่อนนะก่อนใช้ก่อนแชร์ของใช้อาหารและยาเขาโฆษณาว่ามหัศจรรย์กินใช้แล้วหายทันทีมันไม่มีอยู่จริงหรอกนะทางที่ดีต้องศึกษาดูก่อนใครครวญไตรตรองดูก่อนทุกครั้งเช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนกินให้รู้แจ้งเห็นจริงทุกทุกสิ่งนะจ๊ะ เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ทั้งข่าวสารและโฆษณาเช็คให้ชัวร์ก่อนนะก่อนใช้ก่อนแชร์โฆษณาขี้จุขี้โวโอ้โหโอ้โหโอ้อวดเกินจริงอย่าเพิ่งเชื่อว่ามันเป็นจริงทำใจให้นิ่งไตรตรองทุกครั้ง เช็คให้ชัวร์ว่าจริงหรือเปล่า หาข้อมูลเอามีอยู่หลายช่องทาง เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ ให้ชัวร์แน่ๆ วัยเก๋ารู้เท่าทัน เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้
ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเจ๊านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีลิกุลและจุ้งจ่าปวิชยามูลธานิต ผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้า
สวัสดียามเช้าเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเช้านี้เจ้ารายงานตัวในวันนี้วันจันทร์เจ้าคุณผู้ฟังวันที่เก้าเดือนกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเจ้าบดบดมืดมืดเนาะเจ้าคุณผู้ฟังสำหรับวันนี้ฝนก็บ่ตกต่อใดแล้วก็บอกฮู้ว่ายังงี้ไปแล้วก็ว่าบ่ไปแต่สีถ้าจะไปแล้วเจ้าไม่ได้ส่งผลกระทบต่อบ้านเฮาโดยตรงเนาะคุณผู้ฟังก็จะเป็นต่างแถบประเทศเพื่อนบ้านเฮาเป็นส่วนใหญ่และจะมีอยู่ก็ฝนก็ขอให้มีอยู่นะเจ้าตกตกแบบเย็นๆนะ คือตกมาแล้วปะโป้ฮ้อนเหลือเก่านี่บ่ใครไหวสักเท่าใดนะเจ้าจมจงจมก็มาตั้งเก้าหน้าฝนจนฮอดบ่เดี๋ยวก็จะเสี่ยงหน้าฝนแล้วเนี่ยเจ้า วันนี้รายงานตัวพร้อมกันกับ โตโยต้า เจ้า โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือติดตามกู้ความเคลื่อนไหวสดใหม่ตึงวันกับเชียงใหม่นิวส์นะเจ้าวันนี้กันทวาได้ฟังเพลงเช็คชัวร์ใช้แชร์ยามเจ้าจีติตานั่นหมายความว่า อินเทอร์เน็ตจงจะพัดตะเวิร์นนะเจ้า <laughs> เสาหาข่าวกันสนั่นปั่นปืนตาทักทายพี่เชาเอื้องกันตัวนะเจ้าสวัสดีเจ้าวันนี้เช็คสัญญาณให้จงผ่านทางช่องทางการไลฟ์เนาะส่วนช่องทางการ ลิงก์สัญญาณนะเจ้าจากหน้าปัดวิทยุต้องขอบคุณเจ้าสถานีวิทยุ แปดสิบเก้าจุดสองห้า วิทยุคนทันทีนะเพื่อฮอดขอบคุณนักๆกันเลยนะเจ้าที่อยู่เป็นกู้เป็นกิมกันเนอะเช็คสัญญาณมาปลอดภัยสบายใจหายห่วงขอบพระคุณนักๆกันเลยเจ้ามา สภาพอากาศข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะเจ้าเจ็ดวันไปหน้า ตั้งแต่วันนี้ยาวจีบไปจนถึงวันเสาร์เลยนะเจ้าสุดที่สุดสัปดาห์บอกตัวเลขได้คือร้อยละหกสิบถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะเจ้ามีฝนตกหนักเป็นซัมตี้ฝนตกหนักถึงหนักๆลมกระโชกแหงตั้งตอนบนของภาคเนี่ยเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นะเจ้าลมแปรปรวนความไวลมสิบถึงยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียสและก็เฉลี่ยสูงสุดยี่สิบแปดถึงสามสิบห้าองศาขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนักๆเลยนะเจ้าวันนี้ข้อมูลข่าวสารจากทางเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือของเฮา ส่วนของจุ้งน่ะบ่สามารถที่จะไปเสาะตัวหาได้นะเจ้าต้องเข้ารหัสไหลทะเลินอ่ะวันนี้ขออนุญาตนำข่าวคราวจากสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์และก็ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยมาเผื่อคุณผู้ฟังกันเอาไว้ก่อนนะเจ้าก็เดี๋ยวถ้าว่าระบบอินเทอร์เน็ตในส่วนของจุ้งอ่ะได้รับการพอกอยรักษาแล้วเรียบร้อยก็จะแจ้งเอิญกันต่อไปนะเจ้ามาตั้งเก้ากันตี้กองกำลังผาเมืองเจ้าแถลงผลการปฏิบัติงานในรอบสิบเอ็ดเดือนเนาะสามารถกวดยึดยาเสพติดได้ค่อนข้างนักกันเลยนะเจ้า แต่วันวันนี้ที่ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองกำลังผาเมืองจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทางด้านพลตรีประภัสพบสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองได้แถลงผลการปฏิบัติงานของกองกำลังผาเมืองในรอบสิบเอ็ดเดือนคือตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วจนโคตรจีบประเดี๋ยวนี้นะเจ้าด้านการสกัดกั้นและก็การปราบปรามยาเสพติดแนวชายแดนซึ่งสามารถสกัดกั้นการลักลอบลำเลียงได้กว่าสี่ร้อยสามสิบสองเตื้อกวดยึดยาบ้าได้กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่ง ล้านเม็ดเฮโรอีน สองร้อยหกสิบแปดจุดหนึ่ง กิโลกรัมไอซ์แฮม หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปดจุดสาม กิโลกรัมฟิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลกรัมแล้วก็คีตามีนกว่า ยี่สิบเก้าจุดสาม กิโลกรัมจุงๆไอ้ที่มันเป็นจุดๆนี่มันคือไอ้หยังแล้วตกลงมันกี่เต้าใดมันกี่ล้านมันกี่เต้าใดนะเจ้าเปิ้นจะมีตัวเลขซึ่งถ้าเกิดถ้าเกิดว่าพิมพ์ออกมาเป็นศูนย์ปะโตคุณผู้ฟังเจ้ายาวเป็นซอกเป็นว่า ร้อยแปดสิบหกล้านหนึ่งแสนเม็ดอย่าเจ้าอ่าก็ถ้าเกิดว่าโอ้เป็นกรรมว่าเป็นตัวเลขเนาะเฮโรอีนสองร้อยหกสิบแปดล้านหนึ่งแสนกิโลอย่าเจ้าอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่จุงเอามาเอิญเฮอกันถ้าว่าปะเปาะกันนะคุณผู้ฟังก็โทนนักขนาดเลยและแน่นอนว่ามูลค่าของยาเสพติดที่จำหน่ายกันถ้าว่ามันมีการซื้อขายกันเกิดขึ้นโดยที่บ่ได้ยึดเป็นของกลางนะเจ้าโอ้อันนี้ศูนย์นักกันของแต่เลยเนอะสองหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบแปดล้านห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทปะโตโถ อ่านตัวเลขปบ่ถูกบ่เถื่อเจ้าทีนี้กองกำลังผังเมืองก็เลยขอความร่วมมือมายังพ่อแม่พี่น้องบอกว่าช่วยกันเป็นหูเป็นตาเน้อสอดส่องพอกอยลูกหลานตันเต้าบุคคลใกล้ชิดหรือว่าบุคคลที่มีพฤติกรรมที่ข้องเกี่ยวกันกับยาเสพติดในหมู่บ้านในชุมชนสามารถจิแจ้งข้อมูลไปที่สายด่วนกองกำลังผาเมืองเจ้าอันนั้นก็คือศูนย์ ห้า สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่เจ้าศูนย์ ห้า สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ต่อหนึ่ง สองเพื่อในการสกัดกั้นดำเนินการสกัดกั้นปราบปรามแล้วก็ยับดำเนินคดีผู้ที่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดดังกล่าวอันนี้ก็จะได้สร้างความเชื่อมั่นในความปลอดภัยแล้วก็สร้างความอุ่นใจในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องประชาชนกันด้วยนะเจ้าอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นแฮมหนึ่งเรื่องที่เกาะติดสถานการณ์ จากกองกำลังผาเมืองว่ายไปตังเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่จันจังหวัดเชียงรายเนอเจ้ามีการสกัดยับหนุ่มภูสางฮับจ้างคนยาสองแสนเม็ดปโทธโมสังโฆแม่เป็นเจ้าเป็นนายอันนี้ซุกอยู่ปืนรถกระบะเจ้า แต่วานนี้ตอนสิบโมงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเจ้าจากจังหวัดเชียงรายเนาะและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตึงหมดตึงมวลปอไปถึงสถานีตำรวจภูธรแม่จันได้สกัดยับพ่อจายวัยสี่สิบหกคนหนึ่งเป็นเจ้าตำบลทุ่งกล้วยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาเจ้าพร้อมของกลางก็คือซุกอยู่ปืนรถกระบะได้ทำการกวดค้นเป็นยาบ้า สองแสน เม็ดนะเจ้าโดยการยับในเตื้อนี้เนี่ยทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าได้มีการ สืบหูมาว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่ชายแดนตังฝั่งอำเภอแม่จันเข้าไปยังพื้นที่ชั้นในของประเทศโดยจะใจเส้นทางเลี่ยงเมืองนะเจ้าทางด้านเจ้าหน้าที่ ในผู้บังคับบัญชาก็เลยสั่งการให้ประสานกันกับด่านตรวจประจำถนนเส้นรองให้ทำการเข้มงวดในการกวดการถกุกกันเลยเจ้าเจ้าหน้าที่ก็ได้สืบรู้มาว่าเครือข่ายเนี่ยจะใช้รถกระบะเนอะ ปลายเจียงไฮ้เนอะเป็นตี้ซุกซ่อนของกลางดังกล่าวนะจ๊ะเปิ้นก็เลยได้ออกติ๊กต่อมถ่อมตัวเนาะคุณผู้ฟังจนในที่สุดแล้วโหปาแตะรถคันนี้ขับไก่มาปดีที่ด่านตรวจท่าข้าวเปลือกตำบลท่าข้าวเปลือกโดยมาจากอำเภอแม่จันและจะมุ่งหน้าไปยังอำเภอเมืองจังหวัดเจียงไฮ้เปิ้นฮ้องจอดนายคนนี้เป็นคนขับรถนะเจ้ากวดสอบภายในรถก็มีถุงดำเอาคุณผู้ฟังก็เลยได้ทำการเตะออกโอ้อะอย่างมันเป็นก้อนๆปะโคกปะคากเหียเจ้าประมาณหนึ่งร้อยก้อนเตพอเออแม่นมันละอืมก็เลยได้นำตัวมาสอบสวนที่สภ.แม่จันซึ่งสอบสวนผู้ต้องหาก็ให้การว่าขับรถลุกบ้านที่อำเภอภูซางมาจอดที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายจากท่านก็จะมีคนมาฮับเอารถเนี่ยขับต่อไปนะก่อนที่จะเอารถมาคืนแล้วก็ส่งในพื้นที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายโดยจะเอาถุงดำเนี่ยนะเจ้าไปจ้งขว้างไว้ข้างทางแล้วก็จะมีคนมาฮับเอาไปเสร็จงานแล้วจะได้สตางค์อยู่ สามหมื่น คุณผู้ฟังหลังจากการสอบสวน สามหมื่น ก็บ่ได้และแถมยัง ถูกดำเนินคดีแห่มต่างหากเออนักหนาปาป้านกันของแต้เลยเนอะเจ้าคุณผู้ฟังเอาละ มาถึงในส่วนของ ข่าวสารจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยกันพ่องนะเจ้าและในระหว่างนี้ทักทายน้องชนัททินีกันตัวเนอร์สวัสดีเจ้าปี้จุ้งจาครัวรุงไกรแก๊สบ้านต้าสลาทักทายมาแล้วขอบคุณเจ้าทักทายน้องอัมพรกันตัวเนอร์สวัสดีเจ้าวันนี้สั่นปุเลยบดบดมืดมืดพ่อโตตังดอยสะเก็ดบ้านปี้จุ้งจาอ่าลวงเหนือก็บดบดมืดมืดเหมือนกันแน่นะเจ้าโอ้นักหนาป่าป้านกันของแต่เนาะในเวียงกับบการกันเลยเจ้าแสดงว่าเฮาบดบดมืดมืดเหมือนกันละอ่ะ ไผฮู้จักเออบ่ห้อยยกมือขึ้นนะกำลังกึดใจจัดเมินอยู่นะเจ้าว่ามะระคืออะยังเนี่ยนะเจ้าอ่ะบ่ห้อยก็น่าฟังเจ้าบ่ห้อยเฮาเนี่ยบ่ใจบ่บ่ห้อยขี้นกมะระขี้นกเนี่ยนะเจ้าบ่ใจบ่ห้อยหลวงนั่นน่ะเนาะ เปิ้นบอกว่ายาแคปซูลบ่ห้อยรักษาเบาหวานแล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดสูงกล้าว่ามีกำว่ารักษาเบาหวานในเรื่องบ่ใจแล้วนะเจ้าซึ่งมันคือ เอ่อมีการแชร์ข้อมูลยาแคปซูลมะระขี้นกรักษาเบาหวานลดน้ำตาลในเลือดสูงตั้งสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ชี้แจงให้ว่าณบัดเดี๋ยวนี้ยังบ่มีข้อมูลงานวิจัยว่าสมุนไพรบ่หอยเจ้าสามารถจะช่วยรักษาหรือป้องกันโรคเบาหวานหรือลดน้ำตาลในกระแสเลือดได้แต่อย่างใดถึงแม้ว่านะเจ้าบ่หอยจะเป็นพืชสมุนไพรที่มันขมก๊อกเนาะคุณผู้ฟังแต่ก็จะใช้ในส่วนของหน่วยมันไปปรุงเป็นอาหารลวกกับน้ำพริกพ่องนะเจ้าและก็ยอดมันก็คั่วใส่บะเขือเนาะคุณผู้ฟังอ่าคั่วบะหอยบะเขืออ่าบะทั่วอ่าคั่วใส่กันมันก็จะมาขมจอมลอมเองละเนาะแต่ทีนี้ การเข้าตำรับยาแล้วก็การและก็สรรพคุณเปิ้นเนี่ยก็จะแก้ไข้แก้ฮ้อนในและจากการสืบค้นระบบฐานข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการอนุญาตของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาปะผลิตภัณฑ์ยาที่มีมะระขี้นกเนี่ยเป็นส่วนประกอบก็ได้รับอนุญาตในสรรพคุณแก้ไข้แก้ฮ้อนในนะเจ้าบ่ได้หมายความว่ากินลงไปแล้วเนี่ยจะรักษาเบาหวานเนอะฝากกันไว้ตัวนะเจ้าเตือนพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ควรจะหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวนี้นะเจ้าแล้วก็ที่สำคัญก็คือบ่ควรจะส่งต่อบ่ควรจะแชร์ข้อมูลต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆแล้วก็เพื่อพ่อแม่พี่น้องได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างถูกต้องเลยนะเจ้าย้ำสามารถแจ้งสายด่วนหนึ่งห้าห้าหกกันได้เนาะเมื่อวันศุกร์แล้วนะในช่วงตอนเก้าโมงเมื่อไงเป็นต้นไปเจ้าจุงจะพร้อมกันกับทีมงานผู้อำนวยการสถานีหลากหลายสถานีแล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลงพื้นที่รพสตบ้านป่าตาลสกับแปงเจ้าไปปากันกับบรรดาพ่อๆแม่ๆเนาะที่เข้ามาร่วมได้รับความรู้แล้วก็แชร์ความรู้ให้กันและกันก็ได้รับข้อมูลกันนักหนาปาป้านเพราะฉะนั้นนี่ก็คือจุดเข้มแข็งสำคัญเลยนะเจ้าที่เวลาจุงเขาลงพื้นที่กำเตือนหนึ่งบางเรื่องเนี่ยก็จะบอกฮู้กันแต่ๆเลยเพราะฉะนั้นผู้ไม่รู้ก็คือผู้ไม่ผิดนั่นแหละเจ้าแต่จะยิ่งอย่างใดที่จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องต่างๆเหล่านี้ขยายวงกว้างไปเจ้าแล้วก็บรรดาหมู่เฮาเขานะฮะอีป้ออีแม่ที่อยู่ตั้งบ้านการลุงป้าน้าอานะเจ้าที่ได้ตามมาฟังรายการจุงอยู่ประเดี๋ยวนี้ได้ปลอดภัยนะเจ้าจากผลิตภัณฑ์ที่มันมาขายทางสื่อช่องทางสังคมออนไลน์ต่างๆหรือว่ามีคนเอามาขายฮื้อมาแนะนำฮื้อต่างๆนานาย้ำแหมยกแหมรอบเนื้อเจ้าไผบ่สบายเป็นโรคอะไรอย่างก็จ้างเตอะเนาะเข้ารับการรักษากับหมอคือถูกต้องตามระเบียบระบบการต่างๆเนาะแล้วก็การถ้าว่าจะซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหรืออะไรอย่างต่างๆเหล่านี้คือถามลูกหลานตาเต้าให้ดีแล้วก็ไปปรึกษาเภสัชกรหรือว่าหมอประจำว่าเราสามารถกินผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ได้ก่อถ้ากินร่วมกันกับยาของเราปกติแล้วเนี่ยจะส่งผลอะไรอย่างกับร่างกายก่ออันนี้ได้บอกกล่าวข้อมูลกันไปแล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแหมหนึ่งเรื่องต่อจากนี้เนอะอันนี้เป็นข้อมูลปลอมนะจ๊ะแคปซูลมะระขี้นกเนี่ยรักษาเบาหวานแล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดนะอันนี้บ่ใจลายแล้วนะเจ้าด้วยความห่วงใยเนอะแหมหนึ่งเรื่องต่อมาเจ้าอ้าวภัยขี้ปุ่มหลวงฟังตังเพเน่กินน้ำเย็นกินน้ำเย็นเป็นสาเหตุให้ไม่ยิงอ้วนลงพุงเอ้าของบาลังจงจากก็อึ้งยึงอึ้งยึงอยู่นี่นะจ๊ะจะต้องเป็นคนหุ่มกินน้ำแข็งหุ่มกินน้ำเย็นเนอะจากประเด็นเรื่องการบ่งชี้ว่าการกินน้ำเย็นเป็นสาเหตุที่ฮือไม่ย่าไม่ยิงเนี่ยนะเจ้าอ้วนลงพุงได้เจ้าตังกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเลยชี้แจงว่าการกินน้ำเย็นบ่ได้เป็นอันตรายต่อร่างกาย บ่ได้มีหลักฐานการแพทย์หรือทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนเนาะก็เลยคือได้ข้อสรุปชัดเจนที่ว่ามันบ่ได้ส่งผลกระทบนะเจ้าต่อการเพิ่มน้ำหนักของแม่ย่าแม่หญิงเพราะฉะนั้นการดื่มน้ำบาดาลแบบเย็นๆแทนการดื่มน้ำหวานเย็นๆอันนี้ส่งผลดีต่อการย่อยอาหารของร่างกายนะเจ้าแต่ถ้าเกิดว่าเรากินเย็นๆแต่ในห้างนี่มีน้ำชงต่างๆนักหนาปะปานซึ่งมันก็ส่งผลให้ความหวานในร่างกายเอออันนั้นเนี่ยแน่นอนเลยนะเจ้าดังนั้นแล้วเนี่ยการดื่มน้ำเย็นปกติก็คือน้ำในตู้เย็นกาหรือว่าน้ำบาดาลใส่น้ำแข็งกากินได้คุณผู้ฟังเจ้าแล้วก็ที่สำคัญนั่นก็คือน้ำเย็นเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการเผาผลาญพลังงานของร่างกายกันแถมตัวเนื่องจากว่าร่างกายจะต้องใช้พลังงานนักขึ้นเนาะในการรักษาอุณหภูมิในร่างกายบ่ให้มันเปลี่ยนแปลงผิดปกตินะเพราะฉะนั้นก็ขอเตือนนะเจ้าโหฮ้อนดิบฮ้อนแดงจะอี้บ่ฮื้อการกินน้ำเย็นซีถ้าจะบ่ได้ละกาจุ่งนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นแต่เนาะขอยอมลงพุงดีกว่าเจ้าเพราะว่ากินน้ำเย็นแล้วมันจื้นใจนะมันจื้นใจแต่แล้วก็จะได้มีพลังในการที่จะเงียเวียกเงียการกันต่อไปเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวปลอมเนอะเจ้าคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นแล้วบ่ควรจะแชร์ต่อเนอะอ้าวละ มาถึงแหมหนึ่งเรื่องอันนี้จุงบอกคือเจื้อเจือเนาะเกี่ยวข้องกันกับการทำใบขับขี่นะ ทักทายแม่กิ่งแก้วกันตัวเจ้าแม่นอนฟังข่าวอยู่เนอะอัลเลอร์เป็นที่คอยนะ <laughs> สวัสดีแม่ตัวเนอะเจ้าเอาละ ติดตามเรื่องราวของเพจ Facebook นะมีหลายจื่อเจ้าเปลี่ยนจากจื่อหนึ่งเป็นจื่อหนึ่งอันนี้เป็นแหมจื่อหนึ่งละเพจ Facebook กนกพรอ่าฮับแปลงใบขับขี่ออนไลน์สอบก็บ่ต้องสอบอบรมก็บ่ต้องอบรมแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะมันมีที่ไหนคุณผู้ฟังเจ้าสอบก็บ่สอบอบรมก็บ่อบรมแล้วก็ได้ใบขับขี่มาแล้วก็ถูกกฎหมายอีกว่ะเพราะว่าตามกฎหมายก็คือคนที่เป็นเจ้าของรถรถเครื่องรถยนต์คนที่เป็นคนขับรถกันท่านๆจะต้องไปสอบใบขับขี่ด้วยตัวเก่าเฮานะเจ้าอ่าและก่อนที่เฮาจะได้บัตรแป๊บๆนั่นมาเนี่ยเฮาจะต้องไปถ่ายรูปแต่ละแลดกันกับตังเจ้าหน้าที่ของขนส่งกันก่อนบ่เจ้ว่าเจ้ามามาส่งรูปเข้าไปแล้วเปิ้นก็เอาแปะอันนั้นออกมาของปลอมเน็ตๆกะคุณผู้ฟังเจ้ามีการโฆษณากันในสื่อออนไลน์นักหนาป้าป้าเลยว่าเพจ Facebook เนี่ยอ่าที่จื่อกนกพรเนี่ยฮับแปลงใบขับขี่ออนไลน์สอบก็บ่สอบอบรมก็บ่ต้องอบรมและถูกต้องตามกฎหมายอีว่ะอันนี้มันบ่ใจแล้วเจ้าย้อนแย้งแล้วเนาะกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมก็เลยได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ชี้แจงว่าเพจนี้ปลอมเนอะปลอมปลอมปลอมมีการแอบอ้างใช้โลโก้ของกรมการขนส่งทางบกซึ่งทางกรมการขนส่งทางบกบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องบ่อย่างสักอย่างเนอะในการเปิดฮับทำใบขับขี่ออนไลน์นี่นะบ่มีนะเจ้าบอกเลยอย่างเดียวกำเดียวเลยว่าบ่มีเด็ดขาด ฝากกันเอาไว้ตัวเจ้าอ้าวละทักทายน้องก้ามปูกันตัวเนอร์สวัสดีวันแรกของการเยี่ยการปีกำลังแว้นไปเยี่ยการเนอร์ทักทายปีปีแล้วก็ข้าเจ้าก็จะไปละ ก้อยๆขับรถเครื่องนะเจ้าอ่าเจ้านี้ไงนี้พี่จุ้งมาก็เส้นทางการจราจรปกติดีรถนักอย่างเก่าเจ้า <laughs> บ่มีวันใดที่บ่นักเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์ไปได้ปุ๊บโถเต็มถนนแม่เป็นเจ้าเตอะอ่ะเรื่องราวของข่าวปลอมเสี่ยงและยังโดยปกติแล้วเนี่ย ข่าวปลอมอะจุ้งจะเล่าให้ฟังกันอยู่ค่อนข้างนักแล้วก็ในรายการใจใครเล่าก็นำมาฝากกันนักหนาปะปาดทีนี้เรามาถึงเรื่องข่าวแต๊ๆกันพ่องหรอเออผ่านการกวดสอบกันมาแล้วเรียบร้อยเจ้าเจ็ดโมงห้าสิบนาทีปฐธโมสังโฆไว้บ้องแต่ว่าอ้าวก่อนที่จะไปยังข่าวสารบริการเปิ้นบอกว่าคนไทยจะได้ใช้ระบบแจ้งเตือนฉุกเฉินผ่านมือถือในปีหน้านะปีหกแปดโอ้อันนี้แต่ก่อนนะเจ้ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี นะเจ้าสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และก็กิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.กรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.และก็มีหน่วยงานภาคเอกชนนะเจ้าเปิ้นได้แป๋งเนาะโอ้ Cell Broadcast Service หรือว่า ซี บี เอส ระบบเตือนภัยฉุกเฉินในพื้นที่เตื้อแรกในประเทศไทยซึ่งจะเป็นระบบแจ้งเตือนฉุกเฉินที่ทั่วโลกเปิ้นใจแยกการกันเจ้ามีวิธีการใช้งานและก็ประโยชน์ก็คือหนึ่งเปิ้นจะสามารถส่งข้อความเตือนภัยไปยังโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้บริการกู้เครื่องเลยตึงคนไทยตึงนักท่องเที่ยวที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงอันตรายอย่างเช่นอ่าโดยแหมกำเดียวสึนามิจะมาแหมกำเดียวแผ่นดินไหวจะเกิดแหมกำเดียวนี่จะเอ่อมีน้ำท่วมน้ำท่วมอ่ะมันจะมีการเตือนภัยจะเพื่อเราได้เตรียมการกันไว้ก่อนเนาะอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการรับมือกับเหตุฉุกเฉินต่างๆได้อย่างไวอย่างเช่นเราก็จะได้สามารถเซาะเกียมตั๋วในการที่จะ ทำให้ตัวเก่าปลอดภัย อันนี้ก็จะช่วยสร้างความมั่นคงปลอดภัยยกระดับชีวิตคุณภาพชีวิตของคนไทยกันตัวนะเจ้าทีนี้ครอบคลุมผู้ใช้บริการโทรศัพท์มือถือคู่เครือข่ายในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างเช่นเราอยู่ในพื้นที่ที่น่ะได้หำสกรรมเดี๋ยวจะมีน้ำท่วมน้ำหลากไอ้นะเจ้าแล้วเราอยู่ใกล้ๆในพื้นที่หั่นพอดีในรัศมีหั่นพอดีก็จะมีการแจ้งเตือนภัยกันมาโอ้สุดยอดเลยเนาะคนว่าฟังเจ้าเนี่ยเปิ้นก็จะมีตึงการแจ้งเตือนคนหายแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉินแจ้งเตือนระดับชาติความปลอดภัยสาธารณะแจ้งเตือนการทดสอบต่างๆเนี่ยมีนักหนาปาป้านกันของแต่เอาติดตามปีหน้านี้ก็จะเป็นรูปแบบของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาในชีวิตประจำวันนักขึ้นนะเจ้าอ้าวก่อนที่จะไปยังข่าวอื่นๆขอบคุณผู้สนับสนุนหลักกันก่อนในวันนี้กับเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือติดตามกู้ความเคลื่อนไหวสดใหม่ตึงวันกับเจียงใหม่นิวส์นะเจ้าคุณผู้ฟังสามารถติดตามหลากหลายคอลัมน์ในเว็บกันได้เลยเจ้าและเว็บนี้มีข่าวสารข้อมูลให้ได้ติดตามกันนักหนาปะปานเดี๋ยวจุ้งแปลงอินเทอร์เน็ตจุ้งก่อนเนอะ จุงบ่สามารถจะเชื่อมข่าวจากเว็บข่าวอันดับหนึ่งได้บ่โดยนี้นะเจ้าเพราะว่าเป็นที่ระบบของจุงในเนาะต้องขอสุมาอภัยกันตัวเจ้าในความผิดพลาดต่างๆนักหนาปะป้านอ่ะมาขอบคุณโตโยต้าเชียงใหม่กันตัวเจ้าใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณนำรถไปกวดเช็คซ่อมสร้างได้จะออกรถใหม่ป้ายแดงได้ช่วงนี้เจ้าในส่วนของรถที่จะนำไปกวดเช็คซ่อมสร้างมีโปรโมชั่นส่วนลดบอกว่าจะเป็นก้าอะไรแล้วก็ก้าแหงต่างๆเออเพราะฉะนั้นสบายใจเวลาหาเอารถไปซ่อมกันได้เลยนะเจ้ากับศูนย์บริการโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณขอบคุณสำหรับการสนับสนุนหลักในวันนี้เนอะเอาละเจ้า วันเสาร์ปูนอ่าเสาร์นี้สิบสี่เนาะเสาร์เสาร์เอ็ดนะเจ้าไปร่วมงานฟุตบอลดารามหากุศลกันได้คราวนี้จะไปยังณพิกัดเอาเนอแต่กี้จุงเปิดสปอตละกำหนึ่งแต่ว่าหูปของจุงหายแซบไปอ่ะมาแล้วเรียบร้อยเจ้าส่วนของเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็แน่นอนไปเสร็จไปแล้วเรียบร้อยสำหรับฟุตบอลดาราการกุศลมอบสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงยาดอยสะเก็ดเนาะก็ได้ร่วมบุญกันไปแล้วและสำหรับพื้นที่สันกำแพงเจ้าอ้าวละเสาเสาเอ็ดเจ้าเสาเสาเอ็ดบ่ายสองเป็นต้นไปที่โรงเรียนวัดร้องวัวแดงศรีจันทร์วิทยาคารเจ้าตำบลร้องวัวแดงอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่กับฟุตบอลดาราการกุศลสมทบทุนกิจการของโรงยาสันกำแพงนะเจ้าระหว่างทีมล้านนาวาไรตี้ เอฟ ซี นะเจ้าซึ่งผสมผสานกันกับดาราช่องเจ็ดนะไปฟาดแข่งกันกับทีม วี ไอ พี สันกำแพงนะเจ้าเอาละใครจะได้กี่ประตูก็ว่ากันไปเนอะส่วนหมู่เฮาเขาที่เป็นท่านผู้ชมนะเจ้าสามารถไปถ่ายรูปร่วมกันกับดาราหลังหกโมงแลงเป็นต้นไปนะเจ้าและก็ชมวงดนตรีเต็มวงจากเดอะเพอกันตัวเนอะอ้าวกิจกรรมร่วมบุญไปร่วมบุญกันได้แล้วก็ไปสร้างความม่วนงันสันเล้ากันกับการชมพอฟุตบอลกันได้เลยนะเจ้าสี่นาทีส่งท้ายไปที่ไหนกันดีเออ ปิกมาแหมยกแหมรอบนึงนะเจ้างานนี้จะจัดเมื่อใดจ้าเอาละเนอเดี๋ยวขอพอกันหน่อยเจ้าอ่ะปิกมาแหมยกแหมรอบกับงาน Twilight Run สามกระตุ้นเศรษฐกิจและก็การท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดจัดงาน Twilight Run ล่นกันเมื่อคืนนี่ละเจ้ากิจกรรมการล่นและก็การแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมจากภายใต้โครงการจัดกิจกรรมดังกล่าวนี้เนาะคุณผู้ฟังจะจัดในวันเสาร์นี้เจ้าสิบสี่กันยายนสิบสี่กันยายนเนาะตั้งแต่ห้าโมงแลงเป็นต้นไปที่บริเวณอ่างเก็บน้ำหนองเขียวและเกาะสนามหลังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าจะมีกิจกรรมการวิ่งฟันรันเจ็ดกิโลกับแหมสองเมตร เจ็ดจุดสอง กิโลเมตรนะเจ้าแล้วก็บรรยากาศอ่างเก็บน้ำหนองเขียวแลนด์มาร์คตี้ใหม่ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติงดงามในช่วง Green Season ในช่วงนี้เนาะและยังจะมีคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบสองเวทีสองสไตล์จากศิลปินนักหนาป่าป้านกันเลยนะเจ้าสำหรับท่านที่สนใจ ลงทะเบียนได้โอ้เจ้าค่ะลงทะเบียนได้ตั้งแต่อ๋อตั้งแต่ตะวันวายยาวจีบเนาะคุณผู้ฟังตั้งแต่ตะวันวายยาวจีบสามารถลงทะเบียนกันได้สุดติดนี้เลยเนอะเอ่อเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ลิงก์ ที อาร์ ดอท อี อี นะเจ้าเชียงใหม่ Music Journey หรือว่าแอปพลิเคชัน The Concert สมัครฟรีบัตรเสี่ยงกล้าใจจ่ายเนอะเจ้าเข้าไปพอรายละเอียดแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code กันได้จุ้งนำข่าวคราวมาจากสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์เนอะเจ้าของข่าวภาคเหนือคุณผู้ฟังไป search กันพอได้เลยแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ตันละแลดแฮเนอร์เจ้าอ้าวอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวกิจกรรมม่วนๆที่เราสามารถร่วมกิจกรรมกันได้เนาะส่วนที่ จะร่ำลากันไปเนอะเจ้าเอาละเนอะ ไปรษณีย์ไทยเกียมใจเลขรหัสแตนจื้อแตนตี้อยู่แตนรหัสไปรษณีย์แต่ก็อ่าไปรษณีย์มุ่งสู่การเป็น Information Logistics นะเจ้ามีบริการพร้อมโพสต์เนาะบริหารจัดการเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ครบวงจรอันนี้เปิ้นก็จะตอบโจทย์ความต้องการในยุคดิจิทัลบ่ต้องจาหน้าซองจื่อหันบ้านเลขที่หันละเจ้าแต่ว่าจะมีเรื่องของเอ่อกุญแจส่วนบุคคล Digital Post Box นะในการจัดเก็บเอกสารสำคัญแล้วก็มีความน่าเชื่อถือเนาะ One Stop Service ในการสนับสนุนดังกล่าวแล้วก็จะมีบริการ Postman Cloud ที่จะใช้ความเชี่ยวชาญของบุรุษไปรษณีย์ที่มีกว่า สองหมื่นห้าพัน คนทั่วประเทศจะมีการส่งเข้าครัวในรูปแบบดิจิทัลละเจ้าจะบ่ต้องจาหน้าซองหันในนี้ละแต่ทั้งนี้ติดตามข้อมูลรายละเอียดกู้อันปัญญากันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์โพสต์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะเจ้าเวลาเสี่ยงแล้วสำหรับวันนี้มารายการร่ำลากันไปก่อนเจ้าทักทายพี่นอตจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่กันตัวบอกว่าเมินเมินปากันเตือนเนาะวันนี้ฟังตันปอดีปอดีขอบคุณนักๆเลยเจ้าไปเนี่ยการม่วนงานสันเล้าเนอเจ้าปากันใหม่วันพุธเมื่อไงเจ็ดโมงเกิงผู้สนับสนุนหลักยังเป็นทางการผู้อำนวยการสถานีห้องลิงก์สัญญาณและคุณผู้ฟังสำหรับสองช่องทางการติดตามรับฟังนะเจ้าตามช่องทางการไลฟ์แล้วก็ช่องทางหน้าปัดวิทยุเนาะวันนี้ พี่เจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลจงจ่าปวิชยาพร้อมน้องๆทีมงานร่ำลาสวัสดีเจ้า
ก่อนจะซื้อ ก่อนจะใช้ โปรดศึกษาดูให้ถ้วนที ว่าสินค้านั้นดีไหม